ต่อไปนี้เธอ ทั้งสาม จงตั้งใจฟัง เธอได้น้อม ผ้า กาสาวพัส นำมาถวายเพื่อขอบรรพชา ในพระพุทธศาสนา พวกเธอทั้งสามจงปลูกศรัทธา ราสทะ ความเลื่อมใส ในคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นอย่างดี เพราะว่า บุคคล ที่จะได้มาเกิดเป็นมนุษย์นี้ พระท่านตรัสว่าเป็นของยาก และก็เป็นของลำบากด้วย สัตว์ทุกชนิดหลายประเภท จะมีสัตว์คือมนุษย์นี้เป็นสัตว์ที่ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสว่าเป็นพระสัตว์ ตรัสรู้ธรรมได้ พวกเราหรือท่านทั้งสามนี้ก็นับ อยู่ในจำพวก พระสัตว์ก่อนตรัสรู้ธรรม ฉะนั้นจึงว่า จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์นี่ยาก เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์แล้วจะได้มี ความเชื่อในพระพุทธศาสนานี่ก็เป็นของยาก เพราะว่าบางทีก็เกิด มาในตระกูล เป็นมิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด เช่นนั้น ไอ้พวกเราทั้งหลายก็ไม่มีโอกาสที่จะได้มาบรรพชาในพระพุทธศาสนา ประการหนึ่ง อีกประการหนึ่ง เมื่อเราเกิดมา เป็นมนุษย์นี้ จะมีชีวิตอยู่ มาถึงวันการบรรพชาเช่นนี้ก็หายาก เพราะว่าการเกิด มามีชีวิตอยู่นั้น ประสบอันตรายหลายอย่างหลายประการ ดังที่พวกเธอทั้งหลายได้ผ่านมา ตั้งแต่ยังเด็กเป็นหนุ่ม จนบัดนี้ ผ่านอันตรายมาหลายอย่างหลายประการเหลือเกิน พวกเธอทั้งหลายได้เอาชีวิต พ้นตลอดมาถึงบัดนี้ ก็นับว่าเป็นบุญเป็นกุศล ฉะนั้นขอพวกเธอทั้งสาม จงตั้งอกตั้งใจ นี่ปลูก ศรัทธา ราสทะความเลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ให้มั่นให้ดี เมื่อกล่าวโดยย่อพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์สามประการนี้ เมื่อกล่าวถึงเป็นรูป ก็คือได้แก่ สีธาตุราชกุมาร ซึ่งเป็น ผู้มีบุญวาสนาบารมีมาก เป็นพระราชา ได้มีศรัทธาบวชในพุทธศาสนา ได้ตรัสรู้ธรรมะ จนเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราได้ พระธรรม ก็คือข้อกฎ อันหนึ่ง ซึ่ง ทำให้บุคคลมีกายวาจาจิตใจ บริสุทธิ์ได้ พระสงฆ์ ก็คือ ลักษณะที่ ได้ประพฤติปฏิบัติ กายวาจาใจ พร้อมไปด้วย เรียกว่าการปฏิบัติเรียกว่าพระสงฆ์ ทั้งสามประการนี้ เมื่อเรารวมเป็น ปรมัตถ์พระพุทธก็คือความรู้สึก ที่บริสุทธิ์ เช่นผู้รู้คือจิตใจของเราเอง พระธรรม ก็คืออาการ ที่ชอบยิ่ง ทำจิตใจของ พวกมนุษย์ทั้งหลายให้ทรงไว้ ซึ่งความบริสุทธิ์ได้ นั่นเรียกว่าพระธรรมโดยย่อ พระสงฆ์ ก็คือการประพฤติปฏิบัติ ไปตามธรรมะคำสั่งสอนของท่าน จนได้ตรัสรู้ธรรมะคำสั่งสอนของท่านโดยชอบ เป็นสุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติดี อุชุปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติตรง ญายปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติ เพื่อพ้นจากทุกข์ สามีจิปฏิปันโนเป็นผู้ปฏิบัติชอบยิ่ง ตรงกายตรงวาจาตรงใจ ดีกายดีวาจาดีใจ นี่ เรียกว่าประพฤติดีประพฤติตรงเรียกว่าพระสงฆ์ ฉะนั้นเมื่อเธอมี ศรัทธามาบวชในพระพุทธศาสนาศาสนาแล้ว ไอ้พวกเธอทั้งหลาย จึงประกันตั้งอกตั้งใจ ศึกษาและประพฤติปฏิบัติ ในพุทธศาสนาให้ดียิ่ง ที่เรียกว่าการบรรพชา การบรรพชาหรือการบวชเป็นสามเณรนี้ การบรรพชาแปลว่าการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน เมื่อเราบวชมาแล้วในพุทธศาสนาแล้วไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ เกี่ยวกับการบรรพชา ฉะนั้นจง เธอทั้งสาม จงพิจารณาให้เห็นอานิสงส์ ของการบรรพชาที่พวกเราทั้งหลายนั้น เข้ามาบรรพชาในพระพุทธศาสนา การบรรพชา เมื่อกล่าว โดยพิสดารมันก็มาก พรรณนาไม่จบไอ้คุณงามความดีซึ่งเกิดจากการประพฤติปฏิบัตินั้น อานิสงส์ของการบวชนั้นคือ เมื่อเราเป็นฆราวาสอยู่ ฆราวาสวิสัยนั้นแปลว่า เป็นที่คับแคบ เป็นทางมาแห่งธุลีทั้งหลาย เป็นทางมาแห่งธุลีคือกิเลสทั้งหลาย เมื่อยืนทางฆราวาสทางคับแคบลำบาก กายวุ่นวายจิตใจวุ่นวายทุกสิ่งสารพัดมันวุ่นวาย มีแต่ทุกข์ทั้งนั้น เพราะการเลี้ยงชีพ ของฆราวาส เมื่อเรามาบรรพชาในพระพุทธศาสนาแล้ว การเลี้ยงชีพของเราเนื่องด้วยคนอื่น จีวรบิณฑบาตเสนาสนะเภสัช เนื่องด้วยคนอื่นเขา ฉะนั้นเราจึงเป็นผู้สันโดษมักน้อย ไม่มักมาก ไม่เอาอะไรแล้วปล่อย ไม่ถือมั่นยึดมั่นอะไรเช่น ผม เราก็โกนทิ้งเสียแล้ว เล็บ เราก็ตัดเสียแล้ว เราไม่ต่อสู้กับใคร เราไม่สู้กับใครไม่อิจฉาใครไม่พยาบาทใคร เรียกว่าเราเอาชนะตัวเราเอง เราเป็นฆราวาสอยู่เราเอาชนะคนอื่น เมื่อมาบรรพชาในพระพุทธศาสนาแล้วองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านสอนว่าเอาชนะตัวเอง ไม่ต้องเอาชนะใคร ทิ้งอาวุธชนะ อยู่ในความสงบระงับ เช่นการอานิสงส์ของการบรรพชาหรือการเป็นนักบวชนี้ จะเดินไปที่ไหนก็สบายจะนั่งที่ไหนก็สบาย เพราะเราไม่มีการอิจฉาพยาบาทกับใครแล้ว ฉะนั้นการบรรพชานี้จึงมีอานิสงส์มาก ฉะนั้นเธอทั้งสามเมื่อมาถึงการบรรพชาในวันนี้ ก็นับว่าเป็นบุญอันเลิศ อันประเสริฐของพวกเธอทั้งหลาย เพราะว่า บ้านของพวกเธอทั้งหลายเนี่ยก็อยู่เมืองนอกไม่ใช่อยู่เมืองไทย และอุตส่าห์ที่ ผ่านประเทศมาถึงเมืองไทย ได้มาขอบวชหรือขอบรรพชาในพุทธศาสนา ซึ่งถือเอาตัวฉันนี่เองเป็นพระอุปัชฌาย์ อันนี้ ก็เป็นของยากเป็นของลำบาก ฉะนั้นพวกเธอทั้งสามนี้จึงเรียกว่าเป็นผู้มีบุญเป็นผู้มีกุศลเหลือเกิน ฉะนั้นเมื่อบวชมาแล้วในพุทธศาสนานี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราท่านศึกษา ศึกษาสิ่งที่ควรศึกษาให้รู้สิ่งที่ควรรู้โดยย่อ โบราณอาจารย์ ที่ท่านได้สั่งสอนมา ให้แก่กุลบุตรผู้ที่บรรพชา นั้น เรียกว่า กรรมฐาน กรรมฐานนั้นเรียกว่ามูลกรรมฐาน หรือตจะปัญจกะกรรมฐาน กรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้าเรียกว่ามูลกรรมฐาน เรียกว่าเป็นรากหรือเป็นมูลของการประพฤติปฏิบัติ อันนี้พระโบราณอาจารย์ ท่านสอนหลักย่อๆคือเกสาโลมานะขาทันตาตะโจนี้ ห้าประการเท่านี้ เป็นหลักอันสำคัญที่สุดในหลักพุทธศาสนา ถึงแม้ว่าเราจะเรียน ปีกย่อยไปหลายๆอย่าง นะ ก็ไม่ใช่ ทางที่จะพ้นจากวัฏสงสาร ฉะนั้นทางที่จะให้พ้นจากวัฏสงสารนี้ซึ่งเป็นมูลหรือเป็นราก นี้เรียกว่ากรรมฐาน ฉะนั้นเธอทั้งสามจึงตั้งใจ ศึกษา เราเรียนซึ่งกรรมฐานทั้งห้าประการ โดยเป็นภาษามคธ มคธภาษา เป็นภาษาไทยแบบเกสาโลมานะขาทันตาอาโจ ภาษามคธภาษา ภาษาไทยเรียกว่าผม ขนเล็บฟันหนัง ภาษามคธเรียกว่า เกสาโลมานะขาทันตาตาโจ เป็นต้น อันนี้ก็รวมอยู่ในวัตถุอันเดียวกัน ฉะนั้นต่อไปนี้เธอทั้งสามจงตั้งเรียนกรรมฐานด้วยภาษามคธ จงว่าไปตาม เกสา
เกสา
โลมา
โลมา
นะขา
นาคา
ทันตา
ทันตา
ตะโจ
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 ทันตา
ทันตา
นะขา
นาคา
โลมา
โลมา
เกสา
เกสา
เออ นี้ หลักอันนี้สำคัญ อ่าซึ่ง สิ่งทั้งห้าประการนี้นะ มีอยู่ในตัวของเราแล้ว ผม ก็อยู่บนศีรษะของเรานี้ ขน ก็อยู่ตามสภาวะร่างกายของเรานี้ อืม เล็บ เล็บมือเล็บเท้าก็มีอยู่แล้วครบบริบูรณ์ ฟัน ที่เป็นสิทธิ สำหรับบดอาหารเนี่ยเราก็มีอยู่แล้ว ตาโจ หนัง หุ้มห่อทั้งหมดนี่มีอยู่แล้ว คือของมีอยู่แล้วจะว่าคนไทยก็ตาม คนฝรั่งก็ตามคนยวนก็ตามใครๆก็ตามเหมือนกันทั้งนั้น รูปอันนี้นามอันนี้ไม่ใช่ไทยไม่ใช่ฝรั่งไม่ใช่คนยวนไม่ใช่ใครๆทั้งหมดเรียกว่ารูปหรือนามเท่านั้น เหมือนกัน มิใช่ที่เธอมาบวชนี้ ก็ให้ทำให้มันเหมือนกันเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าของเราเหมือนกัน ไม่มีไทยไม่มีฝรั่งไม่มียวนไม่มีจีนไม่มีอะไร เป็นพระในพระพุทธศาสนาเหมือนกันทั้งหมด ฉะนั้นจึงมีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนังเหมือนกันทั้งนั้น สิ่งทั้งห้าประการนี้ ซึ่งได้ยกเป็นกรรมฐานนั้น เพราะว่า คนเราไม่ค่อยได้พิจารณากัน ผมนี้เราเข้าใจว่าสวยงาม ตามธรรมตามธรรมดามันแล้วผมนี่ไม่ได้สวย เป็นของเหม็นสาบเป็นของไม่สะอาด อ่า เป็นของไม่ยั่งยืนอยู่แล้วเราก็เห็นอยู่แล้ว ขนก็เหมือนกันเล็บก็เหมือนกันฟัน ฟันก็เหมือนกัน อืมเป็นของไม่สะอาด เป็นของไม่สวย เป็นของไม่เจริญถาวร แต่เราเข้าใจผิดไปใช่ว่ามัน ว่ามันดีว่ามันเลิศว่ามันประเสริฐ เล็บนี้ก็เหมือนกัน เป็นของไม่สดไม่สวยเป็นของน่าเกลียดโสโครก แต่เรา คิดว่าเป็นของดี เป็นของเลิศเป็นของประเสริฐ หนัง ที่มันหุ้มอยู่ตามกระพังร่างกายของเรานี้ก็ดี ตามความจริงแล้วอันนี้เป็นของไม่สะอาด เป็นของไม่เป็นแก่นเป็นสารเป็นของของไม่ยั่งยืนถาวร แต่เราเข้าใจผิดว่าหนังนี่เป็นของงาม เป็นของสะอาด นี่เราคิดผิดเช่นนี้ ทีนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้พิจารณาเกสาโลมานะขาทันตาตาโจให้เป็นไปตามสภาวะความเป็นจริงแล้ว เมื่อเราตั้งใจเอากรรมฐานทั้งห้าประการนี้ไปเป็นอารมณ์ไปพิจารณาแล้ว กามฉันทะและพยาบาท อะไรต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นนิวรณ์ มันจะไม่มากวนเรา เราจะเรียนหนังสือก็สบายเราจะทำกรรมฐานก็ง่าย ถ้าเราเห็นว่าเห็นสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาแล้ว เราก็จะยืนก็เป็นสุขนั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขเพราะกรรมฐานนี้ นี่มิฉะนั้นเธอทั้งสามจึงตั้งอกตั้งใจ นำไปประพฤติปฏิบัติถ้าเราไม่รู้ ก็เรียนถามครูบาอาจารย์เช่น ท่านสุเมโธหรือปภากโรซึ่งเป็นอาจารย์นี้ เพราะเป็น ภาษาอันเดียวกัน พวกเธอทั้งหลายก็จะรู้แจ้งชัด ในกรรมฐานทั้งหลายเหล่านี้ต่อไป มิฉะนั้น ต่อไปนี้ จะเลยมอบผ้ากาสาวะคืนให้ เธอทั้งสาม ใน ทางพุทธศาสนาเนี่ย อุปัชฌาย์อาจารย์ ก็เป็นพ่อแม่ของเรานั่นเอง บวชมาแล้ว ท่านให้อยู่กับอุปัชฌาย์ หนึ่งสองสามสี่ห้า พรรษา นี่เป็นปกติด้วย เพื่อจะอุปัชฌาย์จะชี้แนวทางในหลายๆอย่าง หรือมิฉะนั้นก็ ให้อุปัชฌาย์ แนะนำ ให้ไปอยู่กับอาจารย์ องค์ใดองค์หนึ่งซึ่งจะมีความรู้ในการ แนะนำคำสอนให้เรา ปฏิบัติให้ถูกทางนั่นแหละ เช่นพระสุเมโธ เป็นต้น ทุกวันนี้มาอย่างนั้นเลย บวชแล้วรีบไปเลยบวชแล้วรีบไปเลยที่นี่คณะวัดประพงเราไม่เอาอย่างนั้นเนี่ย พระมาจากเมืองนอกก็ตาม พระอยู่ในเมืองไทยก็ตามบวชมาแล้วก็ต้องฝึก ต้องฝึก ให้อยู่ใกล้ชิดครูบาอาจารย์ รู้จักครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์เหมือนกันกับพ่อแม่ของเรา เราอยู่ใกล้ชิดท่านเราเป็นสัตถิงวิหาริก ใกล้อุปัชฌาย์ ชัตติสัตถิงวิหาริก ก็ปฏิบัติครูบาอาจารย์เหมือนกับพ่อแม่ พ่อแม่ก็รัก อุปัชฌาย์อาจารย์ก็รักลูกศิษย์ สัตถิงวิหาริกอันเตวาสิกเหมือนกันกับพ่อแม่ รักบุตร อย่างนั้นทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ให้ อุปชาเป็นแนวทางและอาจารย์จะเป็นแนวทางการปฏิบัติโดยตรงของพวกเราทั้งหลายนั้นก็คือศีล สมาธิปัญญา ศีลนั้นก็คือ จรรยามารยาทที่เรียบร้อย สมาธิก็คือทำจิตของเราให้เย็นสบาย ปัญญาก็คือลักษณะ ที่ทำความรู้สึกของเรา ให้รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ตามเป็นจริง เมื่อรู้ตามเป็นจริงแล้วจิตใจเราก็สว่าง สบายเยือกเย็น ทั้งสามประการนี้คือกายและวาจาใจนั่นเอง ฉะนั้นจงดำเนินการประพฤติปฏิบัติอย่าเป็นคนเกลียดคร้าน อย่าเป็นคนมักง่ายเป็นคนอดทน มันจะร้อนก็อดทนมันจะเย็นก็อดทน มันจะลำบากเท่าไรก็อดทนการอดทนนี่แหละเป็นแม่บท ของการปฏิบัติเป็นเบื้องแรก ฉะนั้นวันนี้ถูกบรรพชามาแล้วประกันตั้งอกตั้งใจ ต่อไปนี้ก็ ให้อยู่กับอุปชาสักพักหนึ่งสักก่อนก็ใกล้อุปชา ก็จะเดินไปบิณฑบาต กับท่าน ห่มผ้าไม่ดีท่านก็จะได้บอก อะไรไม่ดีท่านก็จะบอกอะไรไม่ไม่เรียบร้อยท่านก็จะบอกตักเตือนทุกอย่าง พอสมควรแล้วก็จึงท่านสั่งไปอยู่ที่ไหนก็ต้องไป อันนี้ ให้ประกันตั้งอกตั้งใจให้ดี สมเด็จโทจะกลับวัดก่อนหรือเนี่ย กลับก่อนหรือ กลับก่อนก็ได้ ให้ลูกศิษย์เขาที่นี่ก่อน เนอะ ทิ้งไว้นี่แหละอยู่นี่ก่อน ให้เขาหากติให้อยู่